แค่เริ่มก้าวก็เพียงพอแล้ว มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์เคยกล่าวไว้ว่า ความเชื่อคือการกล้าก้าวออกไปก้าวแรก แม้เราจะยังมองไม่เห็นบันไดทั้งหมดก็ตาม การแสดงออกถึงความเชื่อเพื่อจะลงมือทำอะไรบางอย่าง เพื่อกล้าที่จะก้าวก้าวแรก บางครั้งก็เป็นสิ่งที่เราขาดไป หากจิตวิญญาณของคุณถูกปิดล้อมด้วยความสงสัยหรือความกลัว คุณมีสิทธิอำนาจที่จะสั่งให้ความรู้สึกเหล่านั้นเงียบไปในพระนามของพระเยซู คุณมีฤทธิ์อำนาจที่จะบอกความคิดเหล่านั้นว่า ไม่มีที่ว่างในใจและในจิตวิญญาณของฉันสำหรับเธอ เพราะคุณเป็นลูกของพระเจ้า และพระองค์เองกำลังเดินอยู่เคียงข้างคุณ การเดินไปในทิศทางที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงดลใจให้คุณเดินนั้น เป็นทางเลือกที่ขึ้นอยู่กับคุณอย่างสิ้นเชิง ก้าวแรกในทิศทางนี้อาจดูใหญ่โตมโหฬารและยากเย็น แต่ในความเป็นจริง มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย มันแค่ดูใหญ่ในความคิดของคุณเท่านั้นเอง และยิ่งมันดูใหญ่มากเท่าไหร่ในสายตาของคุณ มันก็ยิ่งน่ากลัวมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นจงลดขนาดมันลง ทำให้มันเล็กลง ก้าวแรกอาจเป็นก้าวที่เรียบง่ายมากก็ได้ เช่น การโทรศัพท์หาคนคนหนึ่ง การเริ่มต้นบทสนทนาบางอย่าง การพูดว่าขอโทษนะ และอีกมากมาย ไม่ว่าความฝันของคุณจะเป็นอะไร การมีชีวิตแต่งงานที่มีความสุข อาชีพการงานที่มีความหมาย ร่างกายที่แข็งแรง เสรีภาพทางการเงิน หรือสิ่งอื่นใด คุณสามารถเริ่มต้นก้าวแรกในวันนี้ได้ ในทิศทางที่พระเจ้าทรงเรียกคุณให้ไป อย่ากลัวที่จะเริ่มก้าวแรกนี้เลย เพราะพระเจ้าพระองค์เองทรงดำเนินไปข้างหน้าคุณ พระคัมภีร์กล่าวว่า พระยาเวห์ตรัสว่า เราเองจะไปข้างหน้าเจ้า และทำให้ภูเขาเป็นที่ราบ เราจะพังประตูทองสำริดให้เป็นชิ้นๆ และตัดลูกกรงเหล็กให้ขาด อิสยาห์บทที่ สี่สิบห้า ข้อสอง วันนี้จงก้าวออกไปด้วยความเชื่อในพระเจ้าผู้ทรงครอบครองของคุณ คุณคือการอัศจรรย์